ดูที่นั่น ดู ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นนะคะไอคอนที่คนอื่นใช้เวลาหลาย
คุณสามารถซ่อมแซม
以后第八层，
ทศวรรษกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ไปยังชั้นที่ 8 ในอนาคตพลังศักดิ์สิทธิ์จะสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองและเติบโตต่อไป
以后生命会自行运转，修生命泉。在我整体实力达到8 阶之前，
ก่อนที่ความแข็งแกร่งโดยรวมของฉันจะถึงจะไม่มีคอขวดในการเพาะปลูกอีกต่อไป
就不会再有修炼瓶颈。要是能一直这样修炼下去，自然是好。
คงจะดีถ้าฉันสามารถฝึกฝนแบบนี้ต่อไปได้ แต่ ทะลุร่างธาตุน้ำและรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมด ลูกปัดมิซูนี้ยังใช้งานง่ายมาก ถ้าฉันสามารถฝึกฝนต่อไปด้วยพิลสบีได้ทำร่างกายธาตุไฟให้สำเร็จแล้วฉันจะไปถึงลำดับที่ 6 อย่างแท้จริง แต่คุณต้องการที่จะทำแบบนี้ต่อไปหรือไม่ ลูกปัดวชูอันต้องยกขึ้น ฉันจะวิเคราะห์มัน คุณช่วยฉันยืดให้ตรง ตัดสินจากสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งนี้ไม่มีบทบาทในลูกการแรกคือเราสามารถเรียกกันและกันผ่านคาถานั้น มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาและระยะทางและเราต้องทดลองต่อไป ประการที่2เราอยู่ในระยะทางที่กำหนดสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของกันและกันได้ พลังงานจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อระยะห่างใกล้ขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถต่อสู้กับสภาวะเชิงลบทำลายเทพเจ้าเขิงเทียนเย็น
ตัวอย่างเช่นน้ำต่าง
สุดท้ายถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะมีผลเป็น2เท่าด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียว โดยรวมแล้วมิซูบิเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างแท้จริง มีประโยชน์บางประการที่สามารถนำมาแน่นอนว่าข้อเสียยิ่งใหญ่กว่า
แน่นอน
แต่ฉันแนะนำว่าก่อนยก ลองมาดูกันก่อนคุณคิดอย่างไร โอเพลิง และมันก็เป็นเช่นนั้น โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปมาลองอีกครั้งเกี่ยวกับระยะทางและเวลาที่จำกัดสำหรับการเคลื่อนย้าย มันไม่ถูกทดสอบ โดยสิ่งที่ฉันเป็น คุณสามารถบินได้ ท่าน โอเค โอเค ช่วยไม่ได้ แต่คุณจำได้ว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ500ไมล์ไม่มีใครเท่าเทียมกันมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดคู่หนึ่ง ฉันกลับมาแล้วชีวิตเดียวกัน600 ไมล์ ลอกลัว800 ไมล์ ฉันกลับมาแล้ว ลอกลัว กลัวกฎหมาย ไม่มีใครเท่าเทียมกันมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดคู่หนึ่ง ลองเคล็ดลับของฉันเถอะฉันกักขังสวรรค์และแผ่นดินโลก คุณหมายความว่าไง1,000 ไมล์เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ดูเหมือนว่าการเคลื่อนย้ายจะถึงขีดจำกัดและจะดำเนินต่อไปในวันพรุ่งนี้ ฉันยังไม่จบกับคุณ คู่อยู่ในรอบที่ 4 วันนี้ 6 เป็น 3 ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาสองคนจะทะลุทะลวงมาถึงจุดนี้
หากคุณชนะอีกครั้งในรอบนี้คุณจะอยู่ใน3 อันดับแรก2คนที่ลำดับที่5
พวกเขาเป็นเพียง
แล้วถ้ามีการต่อสู้อีกครั้ง พวกเขาต้องถูกทุบตีมองหาฟันทั่วพื้นดิน ถ้าคุณแพ้คุณก็แพ้และคุณก็ยังไม่มั่นใจ
มันเป็นเพียงวิธีการที่น่ารังเกียจ
เวทีคือสนามรบและมันเป็นเรื่องของการชนะหรือแพ้โดยไม่คำนึงถึงวิธีการ โดยไม่คำนึงถึงม้าขาวและม้าดำถ้าเขาพบเราเขาจะกลายเป็นม้าตาย
การแข่งขันใหญ่3โดเมนเป็น2 ที่4 แมตช์ที่1คอมโบบลูโดเมนกิอันเยดีฮัวต่อต้านกฎหมายเขตอำนาจศาลโพลบลูบลูซองคอมบิเนชั่น
รอบเท่า
คุณกำลังจะกลายเป็น
ฉันได้ยินมานานแล้วว่ามีอัจฉริยะแลนเก้ในทันเดอร์โดเมนฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณยังคงเป็นสวรรค์มาเถอะ
แต่เมน
ขอบคุณ ขอบคุณ พวกคุณก็ต้องเติมน้ำมันด้วย
เกมเริ่มขึ้น
ฉันรู้จักคนสองคนนี้เทียนที่เป็นผู้บงการธาตุแสงของไบรท์ซิตี้เทวาคือเมืองแห่งไฟ อย่างที่พวกเขาเพิ่งพูด ฉันแน่ใจว่าพวกเขาสองคนต้องมีเทคนิคเมตาแบบผสมผสาน ตราบใดที่เรายึดมั่นเราจะชนะ การเข้าสู่3อันดับแรกคือรางวัล อย่างน้อย2เท่าของ6อันดับแรก มันสิ้นหวังเกินกว่าจะของเงิน ฉันเห็นว่าคุณไม่สามารถรอได้มากไปกว่าที่ฉัน
พวกเขายังคงต่อสู้ในแบบของตัวเองและแยกพวกเขาออกจากกันตามแผน
แยกเราออกจากกันและแยกกลยุทธ์ที่ดีแต่ละกลยุทธ์ ก้าวร้าวใช่ไหมเหมือนลูกของแลน GE เปลวไฟแห่งแสง การผสมผสานของเทคนิคเมตามาในเวลาที่เหมาะสมฟอร์วให้ฉันดูความแข็งแกร่งขั้นสูงของคุณ ดาบหนึ่งเล่มเพื่อทะลุเมตาเทคนิครวมลำดับมันจะเป็นอย่างไร
ที่ 62ครั้งของเรา
ไม่มีใครเท่าเทียมกันมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้น คุณยอมเมื่อไหร่ เพิ่ง
แลนเก้ฟาว่าชนะ
แค่นั้นแหละเป็นไปได้อย่างไร บอกว่าใช่เงินรางวัลจะตกเป็นของฉัน คุณบ้าน่าสงสาร จริง คุณมีความเข้าใจโดยปริยายมากมาย มันดีกว่าที่ฉันคิดไว้เล็กน้อย พี่เฉิน แล้วถ้าคุณสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ล่ะ ตราบใดที่คุณเอาชนะโฮลีฮิมคุณก็ชนะ ไม่ค่อยดี ในอนาคตจะมีโอกาสท้าทายฉัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้พี่เฉินนี่หมายความว่าอย่างไร เขาคิดว่าเราตอนนี้ ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะท้าทายเขา
3 อันดับแรกของการแข่งขันคู่ไตรโดเมนแกรนด์คอมเพทิชันในปีนี้ได้รับการตัดสินแล้วแข่งขันทั้ง
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่ง
3 กลุ่มนี้ด้วยเสียงปรบมือ
เอาละมาเถอะ
การแข่งขันแบบพบกันหมดรอบสุดท้ายจะเล่นในรูปแบบพบ
ผู้เล่นกันหมด
3 กลุ่มเผชิญหน้ากันเป็นคู่และระบบลอตเตอรี่ในสถานที่ถูกนำมาใช้ด้านล่างนี้
และ
เราได้เชิญลูโอเชคูนผู้ตัดสินการแข่งขันทรีโดเมนคอมเพทิชันในปีนี้กันหมดครั้งแรกด้วยตนเอง
จับฉลากผู้เล่นจากการแข่งขันแบบพบ
มันคือลูกแห่งความมืด
รอบชิงชนะเลิศคู่รอบแรกของการแข่งขันแบบพบกันเหนืออยู่ในตอนเช้าและไฟก็หมดไปจากสิทธิ์แหวนทองแหวนทองวงเงิน
พระจันทร์หมด ต่อต้านศักดิ์ศรี
แลนเก้และฟาว่าลาก่อน
ใบหน้าเป็นโชคดีที่ขาวกว่า FA ยันไม่อยู่ที่นั่นในเวลานี้ พี่ชาย นี่คือออร่าของตัวเอกในตำนานหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าเราเป็นเหมือนตัวเอกมากกว่า พี่น้องสองคนแค่ไว้ชีวิตฉัน ฉันจะหาโฟวก่อน ฉันจะชวนคุณไปทานอาหารเย็นในครั้งต่อไป คุณเห็นมัน ชนเผ่าวัวละหอง มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สามารถต่อสู้กับเอลในช่วงยุคน้ำแข็ง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับธาตุไฟ เมื่อเผชิญหน้ากับเธอการจัดการธาตุไฟของคุณก็ไร้ประโยชน์ แม้ว่ามันจะไม่ง่ายสำหรับเราที่จะชนะทุกเกมท้าทายที่แท้จริง
แต่นี่คือความ
อย่างไรก็ตามเราไม่ได้เพาะปลูกโดยเปล่าประโยชน์ในช่วงเวลานี้
เนื่องจากแหวนทองคำและเงินของซองตัวรี่เขาได้รับไม่สามารถเข้าร่วมต่อดังนั้นแชมป์สุดท้ายของคู่
คุณจะบาดเจ็บสาหัสเกินไปได้
เบยูเชนเช่นฮิลลิจิต่อต้าน หลานเกอฟาหัว
ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ให้ฉันดูว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน มันเป็นความกังวล คุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นของเราในอนาคตหรือไม่ หุ้นส่วน
เทพเจ้าแห่งความมืด
ให้ฉันดูว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ทุ่มเทอย่างเต็มที่ คุณประมาท ใครบอกว่าฉันโทไม่ประมาท
ฉันหวังว่าคุณจะได้แสดงทักษะที่แท้จริงของคุณ ฉันจะไม่แสดงความเมตตา
สามโดเมนของเฟรนดูเป็นการเอาได้มากที่สุด การโต้กลับของม้ามืดคว้าแชมป์อย่างแน่นอน
มาร่วมเป็นสักขีพยานในการกำเนิดของฉันด้วยกัน
一言不合就对抗，很危险。
iQIYI.